ใครที่มาซูเปอร์มาร์เก็ตที่ต่างประเทศนะคะ แล้วเห็นข้าวตราฉัตรภาษาอังกฤษ Royal Umbrella วางอยู่ที่ชั้นวางสินค้านะคะ จะมีถุงสีส้มกับถุงสีแดง สิ่งที่เหมือนกันคือ หนึ่ง เป็นข้าวหอมมะลิ สอง คือจัดจำหน่ายโดยบริษัท ซี พี แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันนั้นก็คือถุงสีส้มเป็นข้าวของกัมพูชา
Product for Cambodian Cambodian
Product อ่านใหม่ <laughs> อ่านใหม่ภาษาอังกฤษ
Cam Cambodian
Product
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 Product อ้าวฝรั่งฝรั่งเศสเลย
of
Product of Cambodian.
ส่วนถุงสีแดงเป็นข้าวของประเทศไทยค่ะ ข้าวกัมพูชากิโลหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบสอง บาท ส่วนข้าวไทยกิโลหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทค่ะ ราคาถูกกว่ากันเกือบครึ่งเลยค่ะ ซึ่งเราน่ะเคยกินข้าวจากกัมพูชา แล้วเราก็สงสัยว่าเขาหุงยังไงวะ ถ้าใส่น้ำพอดีหนึ่งข้อนิ้ว ข้าวแฉะ อ่ะ ฉันลดน้ำลงมาหน่อย ปรากฏว่าข้าวแข็ง แข็งยิ่งกว่าข้าวเสาไห้ค่ะ ใครหุงข้าวกัมพูชาเป็นพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ เพราะเราอาจจะหุงไม่เป็นก็ได้ เหมือนฝรั่งที่ซื้อข้าวเหนียวไปกินอ่ะ แล้วก็หุงเลย แล้วก็บอกว่าอุ๊ยทำไมมันแข็งอย่างนี้ ทำไมหุงเท่าไหร่ก็ไม่สุก เพราะว่าเวลาหุงข้าวเหนียวมันต้องเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำก่อนเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ เออ เราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แต่เอาเป็นว่าข้าวกัมพูชาไม่ใช่สเปคของเรา นั่นก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบกินข้าวแบบไหน บางคนชอบกินข้าวนิ่ม บางคนชอบกินข้าวแข็ง บางคนชอบกินข้าวมียาง บางคนชอบกินข้าวกรุบๆ แต่ก็อาจจะเป็นสเปคของคนอื่น อย่างนี้นะคะ บ้านข้างหน้ารถเข็นของผู้หญิงผิวสีกับลูกชายของเขานะคะ ก็ซื้อข้าวถุงส้ม แล้วพอเราจะไปจ่ายตังค์เนี่ยที่แคชเชียร์ก็เห็นอีกบ้านหนึ่งเป็นผู้ชายสูงอายุนะคะ ผิวสีก็ซื้อข้าวถุงส้มไปค่ะ